เตือนภัย มิจฉาชีพหลอกอัปเดตข้อมูล เปลี่ยนภาษาในระบบธนาคาร ดูดเอาเงิน ฮู้บ่ว่ามิจฉาชีพมีมุกใหม่ หลอกอัปเดตข้อมูล เปลี่ยนภาษาในระบบธนาคาร เพื่อดูดเงินเข้าบัญชีม้าของแก๊งมิจฉาชีพ โดยการโทรเข้ามาอ้างว่าต้องอัปเดตข้อมูล ต้องเปลี่ยนภาษาในระบบธนาคาร เพื่อความปลอดภัยของบัญชี ใช้คำพูดทางการ อ้างกฎระเบียบเหมือนมาจากธนาคารอีหลี จำให้แม่น ธนาคารบ่มีนโยบายโทรมาสั่งให้เปลี่ยนภาษา หรืออัปเดตข้อมูลผ่านโทรศัพท์ หากมีสายเข้ามาน่าสงสัย วางสายทันที หากกังวล ติดต่อธนาคารหรือไปที่สาขาโดยตรง แจ้งความออนไลน์ได้ที่ www.thaipoliceonline.go.th หรือสอบถามเพิ่มเติม โทร สายด่วน 1441 ตลอด 24 ชั่วโมง เด้อ
ผลิตชุดข้อมูลโดยกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 กรมประชาสัมพันธ์